ตายเลยมาเร็ว
แม่ลอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่ที่ วังน้ำเขียวอยู่เลย
เบญจมาศมามาในในม่านหมอก
เบญจมาศงานเบญจมาศเออจริงๆแล้วมีมาหลายวันแล้วแหละ จน จะล้าแล้วมั้งเนี่ย ไปดูกันสิคะไป โอ้สะพานสวยจัง
โอ้
โอ้น้องล่วงได้นะคะมาค่ะมาเป็นรูเล็กๆเดินค่ะ
ตื้อตื้อ
พี่มินชอบไหมคะ พี่มินชอบอะไรคะ
ดอกไม้
เนาะ โอ้เขามีผักมาขายด้วยไหม โอ้ดูสิสวยไหมสวยไหมรูปหัวใจสวยมากเลย
สตรอเบอรี่
ว้าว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  โอ้ไม่ทันตะวันคั่วกันอย่างนี้เลยเนาะ ดีนะคะ ซื้ออะไรนะ ค่ะลูกค่ะ
คอย
ค่ะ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 
เสียงคือแม่
โอ้สวยจังเลย
มันคงไม่แรงมากมั้ง
บรรยากาศดีมาก
แดดออกจ้าค่ะนี่ไม่ใคร
เป็นงานกลางคืนเหรอเออก็มีไฟเนาะเขาเล่นไฟเนาะ โอ้ดูสิทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายคลิปสวยๆไปฝากกันดีกว่าเสร็จแล้วเราค่อยถ่ายรูปกันไปเลย
จ้า
เฮ้อสวยจัง มาเจ๊แพงอยากไปไหนเอ่ย
แค่ พี เอ พีเลย
อาจารย์รู้ถ่ายปีปะตาย
ว้าวสวยมากเลยทุกคน น้องแพงแพงขวัญเอ้ยอยู่ตรงโน้นลูก งานนี้เขาให้เข้าฟรีนะทุกคน
เบญจมาศแอดวังน้ำเขียว
งานนี้มีมาตั้งแต่ ประมาณต้นเดือนกุมภาละจนตอนเนี้ย ดอกไม้ก็จะเริ่มมีเหี่ยวๆไปบ้างละ
จะมีนานแล้ว
ไป
สามารถดีได้ด้วย
ใช่ดอกไม้เริ่มเหี่ยวแล้วลูก
แต่ก็ยังพอดูได้อยู่นะ
อ่ะเข้าไปดูสิคะสวยจังเลยเนาะ
แม่ดอกนี้สวยอ่ะ
โอ้ยสวยมากเลยอะทำไมสวยอย่างนี้ล่ะทุกคน สวยมาก ข้างหลังเป็นภูเขา ตรงโรงคั่วกาแฟที่เรามาเมื่อกี้เอง
สวยอ่ะ
เนี่ยน้องแพงมาดูตรงนี้ช่อนี้ช่างสวยเหลือเกินเนี่ย อืมดูสิมาดูสิคะ
ไอ้ตรงส้มๆเข้มๆตรงนั้นคือมันเป็นสีของเขาอยู่แล้วหรือว่ามัน
มาดูสิคะลูกสีเป็นสีของเขาเนี่ย โอ้ยสวยจังเลยนี่จุดๆสีขาวดอกมาล่ำเลยมาดูเด็กๆโอ้โหดูสิดูสิโอ้สวยจังเลย
หนูชอบดอกสีขาว มาแบบแรกนึกว่าคอตตอน
ไหนลองดมดูสิเขามีกลิ่นไหมเอ่ย มีไหมเอ่ยสวย
มีจางๆอยู่
ขอ
อืมหอมเหรอคะ
เฮ้ยมันมีม่วงๆไปปลายเลยนะ
โอ้ ลูกสีเหลืองสวยมากเลย
ตัวสีเหลือง
ชอบสีขาวเนี่ย
สีชมพูแล้วก็ตัวสีแด
มันเป็นพุ่มๆเนาะ
ง
เย้
นะจ๊ะ
สวยจังเลย
เข้ากันมาก
ฮะ
ที่ดู
ฮะ
ว่าไงก็ต้อง
ไปค่ะเดินเข้าไปดูกันข้างในค่ะสุลูก
อ๋อ นี่เป็นสีเขาอยู่แล้วเหรอ
เป็นสีของเขาสวยเนาะ เนี่ยอย่ากับของปลอมเลย
ก็นึกว่าเขาเขียว
ของจริงนะทุกคนเนี่ย โอ้โห ดูสิ โอ้โห
เรามาไปขี่แม่
ดอกแป้งๆเลย ดูสิ สวยเหลือเกิน
หอมเหรอ
สวยจนไม่มีคำบรรยายเลยเนาะ
ที่มันแบบ
สวยมากอะสวยมากโอ้มาไม่ผิดพลาดจริงๆเลยวันเนี้ย
ที่วังน้ำเขียว
ใช่
น้ำน้ำเขียว
แล้วนี่มาทางนี้
ที่วังน้ำ
เหรอ
ถ้าไปทางนู้นล่ะ
เขียว
แต่เหมือนเราจะมาเร็วไปหน่อย
ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่มาเร็วมาสายไปแล้ว
หมายความว่าเรื่องเวลา
แต่ก็ยังได้มาอ่ะแล้วเราจะมาถ่ายรูปกับดอกเบญจมาศกัน ทำอะไรกันคะ
หนูอยากให้ตัวสีดำ
โอ้
กินอะไรเลยครับ
กินกันไหลเลยเหรอคะ
บีบะหมู
พี่มีนทำอะไรคะ
หนูอยากได้ตัวสีดำแต่มันมาเกาะ
หนูใจโดนติดตามแล้วแต่แล้วคู่แต่
อืม
ยี่สิบ
ชอบไหมชอบไหม
นมแพะนี่เขาขายยังไงครับ ไม่ใช่ไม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 ่ถึงว่าไอ้น้ำนมนมจากแพะอ่าครับ ลิตรละสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้
น้องแพะ
ราคาใช้ได้เนี่ย
ได้แฟนด้วยครับ
น้องแพะ
จำจริงมาก
โอ้
หนึ่งร้อยละแปดสิบ อ๋อ
นี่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 ขอ
โอ้ดูสิ ดูสิ
กินได้แฟนเลยแม่แม่
คะ
ยกขึ้นสูงสูงสิแพงขวัญ
หนูพยายามให้ทีละน้อยอะ
ไม่ใช่ใส่ปากเขาก่อนแล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้น
น้ำลายเขายืด
น้ำลายเขายืดเหรอลูก
ขอหน่อย
ยืดหนัก
เหรอ
หมดแล้วพอแล้วค่ะพอแล้ว
สวยจังเลย
เอาไปวางไว้ที่เขาคืน
สวยจนสวยคืออะไร
ถึงแม้ว่าดอกข้างล่างเขาจะเหี่ยวๆแต่หนูชอบดอกนะ
ทำไมจะแพ้เขาไม่
อืมสวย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 เนาะ
แม่จ๋าทำไมจะแพ้เขาไม่ได้อ่ะ
เนี่ยพวกนี้เหมือนกัน
สวยมากเลยก็นี่นะ
ไม่ได้ลูก
นี่ด้วย
อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะเน้นไม่ใช่ของปลอม
ขายไว้
อุ้ยน่ารัก
ของจริ
เออตอนจะขายไม่ให้คนเดินเข้าไปเหยียบของต้นเขาจะตาย
ง โอ้ สวยมากเลยอันนี้ต้นเขาเล็กค่ะลูก
ทำไมดีไปไม่ได้ฮึบ
ไม่เดินไม่ไม่แสดงว่าไปไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าไปไงลูกสวยจังเลยเนี่ย
ฮึบ โหทำไมมีแต่ขาย
โอ้ยสวยจนไม่รู้จะสวยยังไงแล้วสวยจังเลย
ทำไมมีแต่ขายด้วย
อารมณ์มันก็เหมือนน้องแบบไอ้ต้นนั้นเลย
ทำไมเขาไม่เข้าไปอ่ะมีแต่ขาย